บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
มาดูก่อน
รอครับ รอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกๆ ท่านนะครับ FC
ให้ FC โชว์ FC หน่อย
มาอยู่ที่ร้านตันกับนะครับผม
ไป
ตันกับ
กับ ไม่ใช่กัปตันเหรอ
เออ กัปตัน เอากัปตัน ไปบุกครัวเขามีอะไรกันไป มีอะไรเราช่วยไป
คือ
เพื่อเราจะ
ตอนนี้นะทุกท่านนะฮะ ทีมงานเราก็บางส่วนไปรับนะ ทางนู้นนะ แล้วก็บางส่วนก็ทำกับข้าวรอ ซึ่งเราก็ไม่ได้เตรียมอะไรไว้ตั้งแต่ช่วงกลางวันเนาะ ก็มัน
เนาะ มาบ่ มาบ่
มัน ใครมาหน่อย ปุ๊บปั๊บ อะ ช่วงเย็นเลย
เขามาบ่หรือบ่
ไม่รู้
มาแล้ว
ไหน
นู่นน่ะ ข้างหน้านู่น
ไหน
นู่น
โอ้ เราตั้งกล้องพอดีเลยบ่นี่
ดี
โอ้ เราเหมือนรู้เนาะ
รู้
รถมาพอดี รถสาวยูมาพอดี โอ้โห อ่ะ เราจอดตรงนี้เลย
เนาะ ไปในห้องครัวก่อน
ไปครัวก่อนบ่ โอ้โห เฮ้ย ไอ้ตรงนี้ก่อนดีกว่า
โอ้ สบายดี
สวัสดีเจ้า รอ รอ
โดย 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 โดย
โดย สบายดี สบายดี
เออ สบายดี
เออ แม่ สบายดีเจ้า
หนาวเป็นพิเศษแท้
เออ พิเศษเนาะ
โอ้ หนาวกว่าเพื่อนนะพี่
เออ
หนาวกว่าเพื่อนเลยบอก
หนาวอยู่บ่เจ้า
เอ๊ะ ทำไมเราไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
เฮ้ย เราก็ทำท่านั่นแหละ
ผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
อ่ะ ต้องรู้จักกันเนาะ
ทำท่าให้สมน้ำสมเนื้อหั่นแหละ
น้องโทนครับ น้องโทน
เด้อ
ฮะ
นะ
คุ้นเคยบ่
สักหน่อย
ไปพ่อ
เยี่ยมมายาม
ไป สาวยูมาจากฝั่ง สปป.ลาว เพื่อนบ้านเราเองนะ เออ
แม่อยู่อยู่บ่แม่เจ้า
อยู่
อะไรกันก่อน
เอ้ย
เฮ้ย รองเท้าแพง
บาทเดียวนะ
ใช่
ค่ะ ขอก่อนจะได้ค่ะ
โอ้
FC นี่ไหน
โอ้ FC
เห็นแม่อยู่บ่แม่แต่คอมเมนต์ตลอดเลย
เออ
FC เจอกัน โอ้ FC FC ตัวจริง
FC ตัวจริงเลยนี่
เออ อ่ะ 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 อ่ะ
รักนะ
รักนะ จุ๊บจุ๊บ
ถ่ายให้แน่ ถ่ายให้แน่ ถ่ายกับสาวยูให้แน่จังนะ
เออ โอ้ย FC
ชอบมากเลย
เปิดตรงไหนพ่อ
เนอะ
เปิดไฟบ่ เปิดแฟลช เปิดแฟลชกัน
เดี๋ยวขอเสียบไฟก่อน
FC ตัวจริงนะนี่
โอ้
เออ
สว่างมากเลยทีนี้
สาวยูบ้านนานะครับ สาวยู กดติดตามทางช่อง YouTube ได้นะครับผม ช่อง YouTube นะครับผม
อยากถ่ายรูปกับสาวยู
เออ
วินาที YouTube จิตอาสาฝั่งลาวเดินทางมาถึงประเทศไทย
ใช่ ซึ่งเราไปฝั่งนู้นก็ให้การต้อนรับอย่างดีเนาะ ให้การต้อนรับพวกเราอย่างดีนะครับผม
มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ
เออ มาได้ครับ มาได้บ้าน
ดังๆ นะลูกเด้อ
ครับผมครับ
ใจเนาะ
ครับผมครับ
ติดตามก็เป็น FC อยู่คอมเมนต์ตลอดนะ
อ๋อเหรอ
นะครับผม
ในอนาคตอาจจะมาแลกเปลี่ยนคอนเทนต์
ครับผม
แจ๋ว
นี่กำลังดูอยู่ครึ่งหนึ่งนี่ เป็นครั้งแรก
ไปไปไป โอ้ย บ่าวไทโส้ เอ้ย อะไรนั่นน่ะ
อะไร หนาวเกิน มันร้อน ร้อน ร้อนแล้วนี่ ร้อนแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากจะถามความรู้สึกเนาะ
ครับผม
จะถามความรู้สึกเป็นไงเมืองไทย อยากถามมากเลยนี่ เออ สายุ
โดย
จะถามความรู้สึกมากตอนนี้
เอา ไหนๆ ก็ถ่าย
เออ มาเมืองไทยครั้งแรกเป็นไงบ้าง มาเมืองไทยครั้งแรกอะ
อยากกลับลาวไหม
ดีไหม ดีไหม
อยากกลับลาวไหม
เอาถ่ายคลิป
เอาตั้งกล้องมา จะได้ถ่ายนำกัน
เออ
เออ จะได้ถ่ายนำกัน
ตั้ง นั่งไหม นั่งไหม
นั่งก็ดี
นั่งเล่นก่อน
เออ
เชิญ เชิญ เชิญแขกผู้มีเกียรติ นั่ง
ก่อน นั่ง
แขกผู้มีเกิบ ครับผม
พกได้จักหน่อยลูก
เออ เดี๋ยวถ่ายให้
เออ มา
เอ้ย
ธรรมชาติเนาะ
ใช้มือถือรุ่นผมนี่หว่า รุ่นเดียวกันนี่
เดี๋ยวนะ
เออ
เอาบ่เห็นตอบกอดเนาะ เห็นให้เพิ่นตอบกอดได้ไหมเฮ้ย บ่ได้เห็นแต่คนอื่นเลย
เออ เอานะครับผม เออ นะครับ โอเค นะครับผม
เด้อ บัดนี้เด้อ เออ เป็นเอื้อยเป็นน้องกันคู่ๆคนนี่ล่ะ
ครับผม
ไปทางพุ่นกับแม่กับเบิ่งแต่คลิปสาวยูหั่นหลาย บ่เห็นลูกเนาะ บ่เห็นกัปตัน บ่เห็นลูกก็โยไปทางไหนอะมา
ครับผม
มาบ่เห็นอีกอาทิตย์หนึ่งนี่ เหมารถไปหาเลยแหละบาดนี้ แม่นบ่ แม่นบ่
ทั้งพ่อแม่เป็นห่วงลูก บ่จักว่าลูกไปเต้นรำวงเซยอยู่ฝั่งนู้น
แม่ไปอ่ะ บ่อยากมีสัญญาณ
แม่นบ่ แม่ก็เบิ่งแต่ของสาวยูอย่างเดียวแหละ แม่ก็เลย โอ้ บ่เห็นลูกเจ้าของเนาะ โกโก้ก็บ่เห็นเลย เห็นคลิปเดียวมิดเลย โอ้ย บ่แม่นแบบนี้ว่ะ
เออ ที่ไหนได้ ยองหน้าอันเวทีอยู่
แต่ว่าถ้าเราไปจักหน้าเวที โอ้ย แม่นบ่ว่ะ ทางแม่ทางพี่เลยเป็นทุกข์ ทางคุณเลยเฮฮา
ไปเห็นบุญบ้านในเกี่ยว อ้าว อันสาวยูเธออยู่ใกล้เคียงก็ยังบ่เห็น บ่เห็นอันเขาเจ้าจัดแบบนั้นน่ะเนาะ
ครับผม
เออ เออ
คือสมัยแต่ก่อนเลย
บุญแจกข้าวนะ
แจกข้าว
ไปถือมือพอดี
อย่าลืมไปหาแม่บ่าวไทโส้เด้อ FC ตัวยงคือกันเด้ จักหน่อยก็จะบ่กดไลค์กดแชร์ให้ได้หันไหล เพิ่นหันก็ติดตามตลอดนะลูกเอ้ย
เจ้าหาแม่ไทโส้ เจ้าก็สิแยกบอกว่าอันไหนแม่
อ่ะ ก็คนเดียวก็ได้เลยแหละ คือกันหมดเลย
ถอดรูปกันมาเลย
แม่น แม่น ต้องอธิบายอีก เออ
มีไกด์อีก
อย่าลืมไปหาเด้อลูกเด้อ
เออ ครับผม ไป เราก็
ตามสบาย
เอ้า ยังไม่ถามเลย
เดี๋ยว เออ ต่อไปดีกว่า
เดี๋ยวกี่ที่เลย
มันจะ 8 แล้ว
เออ อยู่ โอเค อ๋อ
เดี๋ยวเราก็จะเชิญพี่สาวยูไปที่หน้าร้านพี่
โอเค ไป
ไปนั่งเล่นกันตรงนู้น
โอเคครับผม ไป
FC ตัวยงค่ะ
ครับผม
อ่ะ ไป ไปลูกไป
ไป ไป ครับผม
ไม่เห็นร้านพี่อีกแบบ
เอาเครื่องมา
แล้วบุกได้ห้องครัวป่ะ
โอ้ย ยังสิมาดู
เออ ไป
มันหลาย
เฮ้ย งู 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 งู
ตามรักษายูบ่งูหันบ่
โอ้
งูมาเลยเหรอ
งู
โอ้
ย
สาวยู
เฮ้ย หมาอย่า หมาอย่าไป
แสดงว่ามากับโชค
หมาอย่า
งูน้ำ งูน้ำ งูน้ำ
โอ้ย บ่เป็นหยัง บ่มีพิษ
งูน้ำ งูน้ำ
งูกินปลา งูกินปลา
เดี๋ยวลองจับดูก่อน
เฮ้ย งู นี่ บ่าวโซ่มางูเลยจะมีเมียเลย
ไม่ใช่หรอก
เจองูก็จะเจอเนื้อคู่
เออ งูขวางหน้าเลย ไปแล้ว เร็ว เร็ว งู ไปเร็ว เร็ว งู งู งูอยู่หัวนี่
งูต้อนรับสาวยู้
เออ
แสดงว่างูมาเป็นมิตร
มาเป็นมิตรสิ
งูนี่มาเป็นมิตร
แม่น
งูไม่มีพิษ อันนี้งูบ่นี่
ค่ะ
เปรียบเสมือนงูบ่
แม่น
เออ
บ้านเรากระโซ่คือกัน
คือกันบ่
วินาทีสำคัญครับ พี่สาวยู้มาถึงปุ๊บ งูออกมาเลย
แหม ตั้งชื่อเรื่อง ได้ชื่อเรื่อง ได้ชื่อเรื่องแล้ว ได้ชื่อหัวข้อแล้ว
แต่ว่าเป็นงูไม่มีพิษเนาะ
ไม่มี ไม่มี
คือสื่อความหมายได้ก็คือว่า ไม่มีพิษไม่มีภัย
แม่น
คนที่มาถึงเนี่ย
เพราะเป็นงูน้ำเนาะ มันมีพิษภัยอย่างนี้
เออ
แสดงว่าต้อนรับสาวยู้เลยมาอย่าง
ครับผม
เลยลูก
ครับผม
ล่าสุดเจองูนะฮะ
โอเคนะครับผม ก็ต้อนรับสาวยู้สู่บ้านเฮานะครับผม ก็อยู่กันแบบอ้ายน้องนะครับผม ฮักแพงแบ่งปันนะครับ FC นะ ไปทางพุ้นเพิ่นก็ต้อนรับเฮานะครับผม มาทางพี้เฮาก็ต้อนรับเพิ่นนะครับ FC นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ โอ้ ยังไม่ถึง 8 นาที FC
หล่อสุดในบ้านเลย
ทำให้ไง ทำเองไม่เป็น หลานทำให้เรียน
คือคิดว่าบ้านตัวเองเลยลูก เอาไป ไป ไปค่ะ
นี่
เตาสิ
เอาไป ทำอะไรกิน
เป็นเลยเนาะมื้อลาเด้อ
ย่างเหรอ
หนักอะ
อ่ะ ไป ไปลูก
ปวดไหล่อยู่
โอ้ย แค่ลุงปวดมือลุงไม่พูดเลย
ตูดนะ บ่มีปัญหา
อะไรหัวไหล่ตูด
ปวดไหล่อยู่
อ๋อ ปวดไหล่อยู่
เฮ้ย ระวังใบไม้
เออ โอ้ย
พี่อย่าไปต้องหางพอดี
มันทำอะไรกันนะ
อยู่ลาวหนาวบ่ สาวยู้ หนาวอยู่บ่
อยู่ลาวแฮงหนาวกว่าอยู่นี่
บ่ โอ้
แต่ว่าแปะ สาวยู้แปะอยู่มาเห็น
มาอยู่นี่
บ่าวไทโส้ ปะใช่
โอ้ย ทำท่าคือหรอก
ว่าอยู่
ทำกับ
ลงจากรถแล้วมันหนาวหรือเปล่า
มันตอนแรกก็ไม่หนาวเท่าไหร่
เจ้าทำคือนี่เอาซะน่ากลัวเชียว
ไปนา
เที่ยวต่างประเทศ ไปญี่ปุ่น ไปเกาหลี
ผมว่าไม่เกินชั่วโมงอ่ะ ดูท่าทาง
เหงื่อออกเลยดิ
น่าจะนกอะ
เหงื่อออกแล้ว เหงื่อออกแล้ว
อากาศมันไม่ได้หนาว ท่าน มันออกร้อนๆ ด้วยซ้ำ
บ่เห็นเพิ่นไปอันสองครั้งละ
เหรอ
เออ
มันไม่มี มันยังไงอ่ะ
มันไม่มีปัจจัย
ไม่มีปัจจัย
เออ พูดไปเลยตรงๆ
อยากไปอะ มันไม่มีปัจจัยอ่ะ โอเคนะครับผมนะ ไป เราไปต่อเรา อ่ะ ไปชมหมอครูไป ครับ รอ สวัสดีครับ